ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับให้ FC ชมเหรียญที่ FC ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับแต่ว่าเหรียญนี้มีความงดงามนะครับ มากๆนะครับนั่นคือเหรียญ50 สตางค์ในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีลักษณะทรงเหลี่ยมนะครับ อยู่ตรงขอบเหรียญนะครับงดงามมากๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับจารึกข้อความ มหาวชิราลงกรณ์นะครับรัชกาลที่ 10นะครับที่ด้านหน้านะครับ และก็มีลักษณะเป็นเหลี่ยมบนขอบเหรียญด้านบนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรงขอบไม่มีเหลี่ยมนะครับพลิกไปที่ขอบฟันเฟืองเป็นขอบแบบถี่งดงามแบบเหรียญไทยนะครับแล้วผมก็พลิกไปที่ด้านหลัง นะครับ มีตราสัญลักษณ์วปลซึ่งเป็นพระนามย่อของพระองค์ท่านนะมีนะครับอุณาโลมด้านบนพระนามย่อแล้วก็ มีพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับด้านบน จารึกข้อความประเทศไทยนะครับ 2561 นะครับ 50 สตางค์นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับเห็นสีทองแดงอย่างชัดเจนนะครับ และก็มีส่วนผสมของโลหะนะครับในการจัดสร้างนะครับแล้วก็มีทองแดงเป็นส่วนผสมด้วยนะครับมีความงดงาม คมชัดแล้วก็นะครับ เป็นที่นิยมถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับเหรียญนี้แต่ว่าเหรียญทั่วไปก็ยังเป็นที่นิยมนะครับเก็บสะสมเหมือนกันเพราะเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆนะครับ